สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคน มาค่ะมารัฐสิพาย่างมาทางหลังบ้านมาเบิ่งค่ะว่ารัฐมาเฮ็ดหยังมื้อนี้นะคะ หน่อไม้อีกแล้วล่ะค่ะทุกคนสิมาหยังน้อหลังบ้านก็มีแต่หน่อไม้นี่ล่ะค่ะ ตัดวางสองมื้อนี่นะทุกคนตัดไปเป็นกระสอบค่ะ ขึ้นอีกไหมค่ะ มึงเนี่ย รัฐว่าสิมาเอาจักสองสามหน่อเอาไปต้มกับแจ่วเอาไปเอามามันได้เกินสองสามหน่อดิทุกคนรัฐก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้นะคะ รัฐบ่อยากให้มันขึ้นลำนะคะเอาก็ตัดออกตัดออกนะคะ รู้สึกว่าหน่อมันจะเริ่มน้อยลงแล้วล่ะค่ะก็บ่เป็นหยังนะความแซ่บมันบ่ได้อยู่ที่ขนาดนะคะ ทุกคนมันอยู่ที่ความอร่อย <laughs> คนถือกล้องก็บ่แม่นไผดอกค่ะก็เป็นพ่อใหญ่เคนค่ะ ทุกคน รัฐก็บอกซูมให้แหน่เพิ่นก็ซูมบ่เป็นดอกค่ะรัฐก็เออๆบ่เป็นหยังได้เท่าใดก็เท่านั้นนะคะ ตัดไปตัดไปตัดไปตัดมาเอ้ารัฐก็บ่ได้เอาอุปกรณ์มาใส่ค่ะ ทุกคน คิดว่ามันสิบ่หลายปานนี้ค่ะ พ่อใหญ่เลยว่ามึงหอบเด้อเดี๋ยวพ่อสิถือมีดให้พะนะ หอบจั่งใดล่ะพ่อเอาใส่แขนมึงโลดเด้เฮ็ดแบบนั้นล่ะเออว่าซั้น เบิ่งแหน่ล่ะค่ะนึกว่าสิได้สองสามหน่อมึง ขากลับหอบเมียค่ะ ว่ามันสิได้ย่างกลับมาเอากระสอบทุกคน ตามภาพเลยค่ะพ่อใหญ่ก็ย่างนำก้นมึงอย่าย่างไวหลายเพิ่นว่าโอ๊ยบ่ได้ย่างไวดอกพ่อเอ้ยเจ้าก็ค่อยมาโลดว่าซั้นดอก ฮอดรัฐก็วางไว้เตียงก่อนนะคะ ทุกคนไปเอาอุปกรณ์มาปอกหน่อไม้กันค่ะ ลูกชายก็ย่างไปย่างมาอ้วนอัวเล่นนำหมู่นี้ล่ะค่ะปิดเทอมก็บ่มีแนวเฮ็ดดอกค่ะนางก็ไปย่างเข้าย่างออกอยู่นี่ล่ะหลังบ้านในบ้านอยู่นี่ล่ะค่ะ ก็บ่รู้สิไปเล่นไสนะคะ ทุกคนเพราะว่า มันเกิดมาในยุคโควิดค่ะ มันก็เลยบ่มีหมู่อยู่แต่บ้านอยู่แต่เรือนนะคะ ก็บ่รู้จักหมู่บ่สนิทหมู่นะคะ ทุกคนต่างคนต่างอยู่เป็นสมัยนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ นางก็ชินแล้วล่ะกับการอยู่จั่งซี้นะโดยบ่มีหมู่นะคะ ก็ย่างเข้าย่างออกอยู่นี่ล่ะแล้วก็ปอกหน่อไม้ค่ะ พ่อใหญ่ก็ว่ามึงสิกินเบิดบ่มันคือหลายแท้พะนะ แล้วก็ว่าโอ๊ยเจ้าอย่าคิดยากนำข้อยหลายเจ้าบ่กินก็เลย เพิ่นก็ส่องเบิ่งละก็เว้านั่นเว้านี่นะคะกูย้านมึงกินบ่เบิดมึงเอาไปปะปันผู้อื่นแหน่ว่าซั้น แล้วก็เลยว่า เออให้ก็จั่งให้รอบรุ่น ลาสิต้มเที่ยเดียวเลยต้มจักสามสี่น้ำมันก็บ่หลายดอกเนาะปอกออกแล้วเนาะทุกคน ก็ได้ประมาณเกือบสิบหน่อค่ะทุกคน หน่อน้อยกับหน่อขนาดกลางนะคะแต่ว่าเราก็จะปาด ปาดแบ่งซีกนะคะเพื่อว่าให้มันเอ่อจืดไวๆนะคะเพราะว่าเราจะต้มแบบนี้ค่ะทุกคน หม้องใดแก่แล้วก็ตัดทิ้มเลยนะคะทุกคนส่วนเปียกส่วนหยังมันเราก็เอาไปเป็นปุ๋ยคือเก่าหั่นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะปอกปอกปอกไปนะคะ นี่ล่ะค่ะ หญ้าหลังบ้านพ่อใหญ่ก็หลายหลายทุกคน เพิ่นก็ขายได้แล้วนะคะ เพิ่นซื้อร้อยหนึ่งนะคะ ตัดรอบหนึ่งนะคะ ผู้ใดสิมาเอารอบหน้าก็จองได้นะคะ รอบละร้อยค่ะ แต่ว่ามาตัดเอง แล้วก็ล้างหน่อไม้นะคะ ล้างแล้วแล้วก็เอาไปนึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ มื้อนี้ใช้เตาถ่านค่ะทุกคน มาหาฝาปิดปิดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็สิมาเก็บเศษเปลือกมันนี่แหละค่ะ เพื่อว่าสิเอาไปใส่โคนต้นหน่อไม้คือเก่าล่ะค่ะ พ่อใหญ่บอกมึงเอาไปใส่โคนเด้อ แล้วก็ทำความสะอาดเก็บเปลือกมันใส่ตะกร้านะคะ นี่ล่ะค่ะชีวิตของรัฐ บ่อยู่ในบ้านก็อยู่